เล่นน้ำแล้วเนี่ยเราไม่พูดเล่นน้ำนี่
กินไงเบิ้ง
ธรรมะคืออะไรอุ๋งอิง ธรรมะคืออะไร
ธรรมะก็คือธรรมะถาม
ตายปะ
ปลาฤาษีปลาฤาสู
ธรรมะคืออะไร ธรรมะมีกี่ข้อ
ธรรมะก็มีสองข้อดิ
ธรรม
มะ
อยากเล่นมุกตีเนาะ
เดี๋ยวนัดกันไป50,000 มันนี่บอกไว้แล้วขนมขอลาก่อน
เบิ่งสิปิดประตูอยากอายข้อเจ้าสิมาถ่ายคลิปอีก พี่น้องเก็บบัตรเด้อบริษัทบ่เบิ่งกันนี่เลือดสีเก็บบัตรบัตรละ10 บาท
เก็บบัตร
เก็บบัตร10 บาทสิเบิ่งว่าเลือดสีเด้อ
ผู้ใดอยากไก่รถข้าดิกับมีแต่คนตื่น
เห็นว่าเมื่อกี้แม่หน่อยมากกับป้อนอาหาร
แปลก
ป้อนอาหารมีแพนด้า
เขาอย่าให้มันใส่ผมผ้าสีขาวแล้วมันจะเปิดอย่างนี้นะเปิดประตูมาปุ๊บเขาใครเดิน
เธอพาเอ เอใครนะบอก
ถึงคิวใครนะ
จบพี่น้อง
นะครับขอบคุณจ้า
พี่ช้างไปกับใคร ไปคนเดียวเหรอ โอเคปั๊มไปด้วย
มา
<laughs> ต้องการตุ๊กตาหน้ารถไหม
มา
<laughs> ต้องการ
คนเดียวสิ
เขาเป็นคนโสดก็ต้องไปคนเดียว คนโสด โสด 80%
20
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
20แม่ดูอยู่
<laughs> เอา บายบายครับ เจอกันตอนเย็นครับ
เจอกันตอนเย็นตอนเย็น จะทายไก่ไรนาบอาบ
วัดน้องไผ่ครับอำเภอเมือง
ขับช้าๆ
มันสมบ่ใช่ว่าขามหวาน แม่คือว่าขามหวาน
ครับ แซงก่อนเลยคนชราขับนะ แซงก่อนเลยคนชราขับ
เพิ่มแถวห้า
วันนี้ว่าบักขามหวานเหรอ
นู่นฟังนู่นดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น
พอการใช่
หลังเขาหลังเขา
ไอ้เง่าครับหลวงว่าน ไอ้เง่าครับครับหลวงว่าน
เอาเนี่ยให้ยาวขับรถกัน
อย่าว่าเถอะ
บรรยากาศดีมากเลย
เอ้าดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางนี้
โอ้ย
ลงทาง
เอ้า
ผมเกียบมีเพิ่งเห็นแล้ว
ลงทางเราเดิน
ตะวัน ที่โค้งเจียม
ใช่ การน้ำตาไหลอันนั้นกับเขาอันนั้นกับเขา เขาแล้วเราอยู่ไหน
เรายืนโคโมหมาอยู่นี่ไง
หมาใช่ไหม
คุณผมมา มันดูทางไหน มันยังสมอยู่ติ
เอาอุบลทางนี้
ใช่เขาวนอยู่ทางนี้ วนอยู่ทางนี้
พ่อจะออกอะไรแบบ
สีเกียรติก็อยู่ทางนี้เลย
สีเกตก็ทางนี้ อีกทางเดียวกัน
สีเกียรติอยู่นี่เนี่ยอุบลอยู่นี่เนี่ย
ทางพูนแม่
อุบลอยู่นี่เนี่ยล่ะ ถ้าที่ขึ้นที่ผ่านชนะใดอ่ะ
ไม่กำลังโพเหรอ
พระชนะใดใจดำ
ใครเป็นนักเอกมิวสิกอ่ะ
พระชนะใดใจดำนี่แหละพ่อพระชนะใดใจดำนี่แหละตันลงเดี๋ยวอยู่คนเดียวไหม
ลิขสิทธิ์แพงเด้อ
ลิขสิทธิ์เขาไม่ให้ร้อง
เพลงที่สองกัน
เขาไม่ให้ไม่ร้อง
เป็นมันแสนเนี่ยใช่คนนี้ไหม เสียดายคือคนคนนี้ไหม เสียดายคือคนนี้ไหม
โอ้ย
เออพี่ออกพี่เหรอ
เดินทางปลอดภัยตอนเย็นเจอกัน บ๊ายบาย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร คนละคนเป็นบ่ คนละคน บายบายครับ หรือเป็นคงลีนะ
ข้าวคืน
เอา
พวกมึงกลับไปต่อคลิปเอา
อ่ะ
เออแล้วก็เนี่ยคุยกันอยู่ในรถนี่ก็ได้
ไปแล้ว
เราจะครบอยู่ไหม นั่งรอประมาณ20 นาทีแล้ว
แล้วนะครับพี่น้อง ไปอำเภอเมืองกันนะครับ
ทาง ลายสวยใช่ไหม
หลายสวย นะครับพี่น้องที่เมียวไว้ซ้ำนี่ครับ บ๊ายบาย